วัสดีครับ ขอต้อนรับท่านกลับเข้าสู่รายการ PB Supercar อีกครั้งครับ วันนี้ผมเพลงนะครับผม เนื่องจากตอนนี้นะครับเหตุการณ์บนท้องถนนนี่มีแต่ความสูญเสียมากมายนะครับ ซึ่งเกิดจากการขับรถด้วยความประมาทนะครับ ซึ่งก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งทรัพย์สินและที่สำคัญชีวิตคนด้วยนะครับผม ซึ่งล่าสุดนะครับในประเทศไทยของเรานะครับก็เกิดโศกนาฏกรรมสูญเสียบุคลากรทางการแพทย์อย่างคุณหมอกระต่ายไปนะครับผมท่านผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของคุณหมอกระต่ายมาณที่นี้นะครับผมและตอนนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับมาเล่าให้ฟังถึงบทลงโทษขั้นเด็ดขาดนะครับของการขับรถอย่างประมาทนะครับจนหลายๆเคสเนี่ยถึงขั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นมาแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาจัด ห้า อันดับเศรษฐีที่ขับซูเปอร์คาร์นะครับอย่างประมาทจนทำให้มีผู้เสียชีวิตขึ้นมานะครับผมซึ่งแม้ว่าแต่ละคนนะครับจะรวยล้นฟ้าขนาดไหนนะครับแต่แน่นอนครับก็ไม่สามารถหลีกหนีผลกรรมที่ตัวเองได้กระทำไว้นะครับและได้รับบทลงโทษอย่างสาสมกันเลยทีเดียวครับผมมาเริ่มกับอันดับที่ ห้า ยูมูชันและแทงเวนเทียนครับผม เหตุการณ์นี้นะฮะโอ้โหเพื่อนๆฟังชื่อนะครับก็น่าจะทราบนะครับว่านี่เกิดขึ้นในประเทศจีนครับผมโดยมีวัยรุ่นชาวจีนนะฮะสองคนนะครับซึ่งชื่อตามที่ผมบอกก็คือยูมูชันอายุเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้นนะครับแล้วก็แทงเวนเทียนนะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีก็ต้องขออภัยนะครับถ้าผมออกเสียงไม่ถูกต้องประการใดนะครับผมทั้งสองคนนี้นะฮะขับรถแข่งกันบนถนนหลวงนะครับในบริเวณละแวก National Stadium ในเมืองปักกิ่งทางด้านเหนือนั่นเองครับผมโดยคันหนึ่งที่ขับมานะฮะก็คือ Lamborghini Gallardo นะครับหรือ Gallardo แอล พี ห้าเจ็ดศูนย์ สี่ Super Leggera นะครับผมเป็นตัว Lightweight ของ Lamborghini Gallardo บอกได้เลยว่าโหดมากนะครับอันนี้ก็จะเป็น Gen สองนะฮะซึ่งราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน ยู เอส ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ แปด ล้านบาทนะครับไม่รวมภาษีนำเข้าไทยถ้ารวมภาษีนำเข้าไทยนะฮะราคาจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านบาทนั่นเองครับผมและอีกคันก็คือ Ferrari สี่ห้าแปด Spider นั่นเองครับทั้งสองคนนะฮะขับแข่งกันมาด้วยความเร็วสูงนะฮะจนเกิดการชนกันอย่างรุนแรงในอุโมงค์นะฮะก่อให้เกิดความเสียหายกับอุโมงค์ซึ่งเป็นทรัพย์สินสาธารณะนะครับและรถก็ชนยับเลยนะฮะยับแบบเรียกว่าไม่เหลือชิ้นดีเลยนะครับผมและผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิงนะครับก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกเช่นกันนะครับผมซึ่งจากเหตุการณ์นะฮะทางการตำรวจจีนก็ได้ทำการจับกลุ่มเด็กวัยรุ่นทั้งสองคนนี้เข้าคุกโดยทันทีนะครับยูมูชานนะฮะโดนตัดสินจำคุก สี่ เดือนทันทีนะครับและก็แทงเวนเทียนนะฮะก็ถูกตัดสินให้จำคุก ห้า เดือนทันทีครับผมรวมแล้วนะฮะทั้งคู่นะครับถูกปรับเงินประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อคนนะฮะข้อหาขับรถด้วยความประมาทนะครับและความเร็วเกินกำหนดนั่นเองครับผมแต่โชคดีนะครับในเคสนี้ที่ไม่มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้เลยนะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ก็ตามนะครับแต่ทางตำรวจจีนนี่ก็ได้ตัดสินจับกุมวัยรุ่นทั้งสองคนเข้าคุกทันทีถึงแม้วัยรุ่นทั้งสองคนนี้เป็นลูกคนใหญ่คนโตนะครับแล้วก็มีทรัพย์สินมหาศาลแต่จะสังเกตเห็นได้ว่ากฎหมายจีนนี่ไม่มีการละเว้นเลยนะครับไม่ว่าคุณจะรวยขนาดไหนนะครับเด็ดขาดจริงๆครับผมต่อไปพบกับอันดับที่ สี่ วีแยง ลอตเนอร์เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านไม่ใกล้ไม่ไกลจากประเทศไทยนะฮะซึ่งก็คือประเทศอินโดนีเซียนั่นเองครับเพื่อนๆโดยผู้ก่อเหตุนะฮะอายุเพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นครับซึ่งก็คือชื่อว่าวียังลอตเนอร์นะครับผมก่อนที่เกิดเหตุนะครับตัวเขาเองก็เล่นมือถือแชทกับคนอื่นไปด้วยนะฮะในขณะที่กำลังขับรถ Lamborghini Gallardo นะครับหรือ Gallardo แอล พี ห้าเจ็ดศูนย์ สี่ Super Trofeo Stradale ครับผมซึ่งเป็นตัว Lightweight Track Focus ตัว Limited นะครับมีการผลิตเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คันทั่วโลกเท่านั้นเองนะครับผมหายากมากกว่า Superleggera ที่ปรากฏในอันดับที่ ห้าเสียอีกนะครับผมและคันนี้นะมีมูลค่ามากถึง สองแสนห้าหมื่นหกพัน ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณ แปดล้านห้าแสน บาทนะครับโดยที่ไม่รวมภาษีนำเข้าไทยซึ่งถ้ารวมภาษีนำเข้าไทยก็คือ ยี่สิบห้าจุดห้า ล้านบาทนั่นเองครับผมโดยขณะนั้นนะฮะตัวเขาเองนอกจากจับมือถือด้วยนะครับเขาก็กำลังขับ Lamborghini ของเขาเนี่ยแข่งกับ Ferrari อีกคันด้วยนะฮะบนถนนหลวงแล้วก็หลุดโค้งนะฮะหลุดไปชนคนบนถนนนะฮะถึงสามคนด้วยกันนะครับผมซึ่งประกอบไปด้วยคุณมูเจียนโตนะครับมูเจียนโตซึ่งผมอาจจะออกเสียงไม่ถูกต้องก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับผมอายุ สี่สิบสี่ ปีนะครับคุณศรีการทีนะครับอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะครับแล้วก็สามีของเธอนะครับก็คือคุณคัสแวนโตนะครับอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้น่ากลัวมากๆเลยนะครับพอรถได้ลากร่างของผู้เคราะห์ร้ายนะครับไปหลายเมตรเลยนะครับก่อนที่รถจะพุ่งเข้าชนต้นไม้อย่างรุนแรงนะครับผมเหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนทันทีนะครับแล้วก็มีผู้บาดเจ็บถึงสองคนด้วยกันนะครับผมภาพเหตุการณ์นี้นะฮะถือว่าโด่งดังไปทั่วโลกเลยเพราะว่าเป็นภาพที่เจ้าของรถนะครับกำลังพยายามปีนออกมาจากหน้าต่างรถนั่นเองหลังจากที่รถพุ่งชนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งศาลได้มีการตัดสินให้จำคุกวียางนะครับห้าเดือนทันทีเลยนะฮะแต่ก็ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์มากมายในโซเชียลมีเดียของทางอินโดนีเซียนะครับเพราะว่าบทลงโทษเนี่ยจริงๆควรจะรุนแรงมากกว่านี้หรือเปล่าเพราะว่ามันแค่ห้าเดือนเองถูกจับแค่นี้มันเพียงพอเหรอและมีการตั้งคำถามว่าที่วียางนะครับได้รับบทลงโทษเพียงแค่นี้เป็นเพราะเขาเป็นคนรวยเป็นลูกคนใหญ่คนโตหรือเปล่าเลยได้รับการทรีตต่างจากคนอื่นนะฮะประเด็นนี้นะครับก็ยังไม่มีข้อสรุปนะฮะเราก็ต้องดูต่อไปนะครับว่าทางการอินโดนีเซียจะตัดสินให้คดีนี้จบในลักษณะไหนนะครับผมต่อไปพบกับอันดับที่ สาม นาวิดอัลฟาตัวนาวิดอัลฟาเนี่ยนะฮะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชาวเยอรมนีชื่อดังมากๆเลยนะครับมีคน follow กว่า หนึ่งจุดสอง ล้านคนใน Instagram หรือที่เราเรียกกันว่า ไอ จี นั่นเองครับผมเหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นบนไฮเวย์ เอ หกสิบหก หรือ เอ หกสิบหก ในประเทศเยอรมนีนะครับโดยตัวอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังท่านนี้นะฮะได้ขับรถ Lamborghini Aventador S เลยนะครับซึ่งมีมูลค่าสูงถึง สี่แส แสนหกหมื่น ยู เอส ดอลลาร์หรือประมาณ สิบห้า ล้านบาท โดยที่ไม่รวมภาษีนำเข้าไทยนะครับ หากรวมภาษีนำเข้าไทยราคาจะอยู่ที่ สี่สิบ ล้านบาทนะครับผม ขับแข่งกับ Aventador อีกคันหนึ่งนะฮะ และ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม นะครับ บนไฮเวย์ด้วยความเร็วที่สูงมากๆเลย แล้วก็มีคลิปด้วยนะฮะ ซึ่งตัว Navid นะฮะก็ lost control นะฮะทำให้ Lamborghini Aventador S ของเขาเองเนี่ยกระเด็นเข้าไปชนกับรถ Skoda กับ Opel นะครับ เข้าอย่างแรงเลยครับ ซึ่งทาง Lamborghini Aventador S และ Skoda นะครับ ก็ไฟลุกท่วมทั้งสองคันทันทีที่เกิดเหตุครับผม ถึงแม้ว่าตัวอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังคนนี้นะฮะจะสามารถหนีออกมาจากรถ Lamborghini ได้ทันทีเลยก็ตามนะฮะ แต่ผู้เคราะห์ร้ายนะครับที่ขับ Skoda กลับไม่สามารถหนีออกมาจากรถได้ทันเวลานะครับและถูกไฟคลอกเสียชีวิตในโศกนาฏกรรมครั้งนี้เลยนะครับผมซึ่งนักสื่อยักษ์ใหญ่ของเยอรมนีนะครับก็ได้เปิดเผยคลิปวิดีโอให้เห็นถึงเหตุการณ์นะครับที่ทั้ง สาม คันทั้ง Lamborghini Aventador S Aventador และก็ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม ขับแข่งกันบนถนนจนเป็นเหตุให้ผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตจากการกระทำอันคึกคะนองของผู้คนเหล่านี้นะครับผมนอกจากนี้นะครับใน ไอ จี ของ Navid เองนะครับก็มีการอัพคลิปนะฮะ Lamborghini ซิ่งนะครับซึ่งแกขับแค่มือเดียวนะครับอีกมือหนึ่งก็เอามือถือถ่ายนะฮะโอ้โหบอกได้เลยว่าอันตรายจริงๆที่ความเร็วสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมล์ per hour นะครับเพื่อนๆฟังแล้วอาจจะดูไม่สูงนะฮะแต่แปลงเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงดูนะครับสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวก็ไม่ได้ทำให้ตำรวจเยอรมนีนิ่งเฉยนะฮะจัดการทันทีครับรวบตัวจับกุมนายนาวิททันทีหลังจากส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลปุ๊บก็จับกุมตัวและก็จับกุมเพื่อนของนายนาวิทที่ขับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง จี ที สาม ด้วยเช่นกันนะครับผมจับเข้าคุกเลยนะฮะซึ่งจะเห็นได้ว่าต่อให้รวยขนาดไหนก็ตามนะครับตำรวจของประเทศเยอรมนีก็ไม่ละเว้นแน่นอนครับผมต่อไปพบกับอันดับที่สอง แมทธิว คอบเดนนักธุรกิจหนุ่มชาวอังกฤษท่านนี้นะฮะชื่อว่าแมทธิว คอบเดนนะครับอายุ สามสิบเก้า ปีครับขับสุดยอดไฮเปอร์คาร์ Ferrari เอฟ ห้าสิบ นะฮะหรือ เอฟ ห้าสิบ นั่นเองโอ้โหเป็นรุ่นที่ผมชอบมากๆแล้วเกิดอุบัติเหตุจนทำให้เด็กน้อยอายุเพียงแค่ สิบสาม ปีนะครับเสียชีวิตทันทีครับผมเป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้ามากๆ Ferrari เอฟ ห้าสิบ นะครับต้องเกริ่นก่อนนะครับมีมูลค่าสูงถึง สี่ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์หรือตีเป็นเงินไทยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสามจุดหก ล้านบาทนะครับไม่รวมภาษีนำเข้าไทยซึ่งราคาเข้าไทยจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวครับผมซึ่งในไทยนะฮะมีอยู่เพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นในไทยครับผม สำหรับเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันสิบหก นะฮะในเมือง North Warnborough นะครับแฮมเชียร์นะครับโดยแมทธิวนะฮะได้ชวนเด็กชายชื่ออเล็กซานเดอร์เวิร์ธนะครับไปนั่ง Ferrari เอฟ ห้าสิบ ด้วยกันนะครับแต่แล้วก็เกิดควบคุมรถไม่อยู่จนก่อให้เกิดเหตุสลดดังกล่าวนะครับซึ่งทางศาลได้ให้การว่าแมทธิวนะครับได้ซิ่งรถ Ferrari เอฟ ห้าสิบ นะครับอันตรายมากจนหลุดการควบคุมนะฮะแล้วทำให้รถเกิดการพลิกคว่ำแต่ที่หนักไปกว่านั้นนะครับก็คือว่าทั้งคู่นะฮะทั้งคนขับและเด็กนะครับหลุดกระเด็นออกจากรถทันทีนะฮะที่เกิดอุบัติเหตุเนื่องจากไม่ได้รัดเข็มขัดนิรภัยนะฮะเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากๆแต่ตัวแมทธิวนะครับเจ้าของรถโต้กลับไปว่าที่เกิดเหตุแบบนี้ เป็นเพราะรถ Ferrari เอฟ ห้าสิบ ของเขามีปัญหาอยู่ก่อน แถมปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าตัวเขาขับรถด้วยความประมาทจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับผม ซึ่งตัวผู้ดำเนินคดีนะฮะก็ได้กล่าวว่ารถได้รับการตรวจเช็คบำรุงอย่างดีนะครับ แต่เหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะฮะมันมาจากความผิดพลาดของคนขับเองไม่ใช่ที่ตัวรถครับผม ถึงแม้แมทธิวเองจะรวยล้นฟ้าขนาดไหนนะฮะ แต่ศาลที่อังกฤษก็ได้ตัดสินใจจับเขาขังคุกทันทีนะครับ โดยมีคำตัดสินจากศาล Winchester Crown Court นะฮะ สิบ เสียงเอาชนะต่อ สอง เสียงไปเลยนะครับ เข้าคุกทันที ทั้งครอบครัวของหนุ่มน้อยอเล็กซานเดอร์ได้กล่าวว่าถึงแม้ว่าคำตัดสินของศาลจะไม่สามารถเอาชีวิตของอเล็กซานเดอร์กลับมาได้ก็ตามนะครับ แต่ก็ได้หวังแต่ว่านะครับการที่สื่อเสนอข่าวออกไปเนี่ยจะทำให้ผู้คนเข้าใจถึงความไม่แน่นอนของชีวิต และอันตรายของการขับขี่รถยนต์ที่มีพละกำลังมหาศาลอย่าง Ferrari เอฟ ห้าสิบ นะครับว่าต้องขับรถด้วยความระมัดระวังอย่า underestimate พลังของรถเด็ดขาดครับผม ต่อไปพบกับอันดับที่ หนึ่ง Brendan Curry หนุ่มวัย สิบเจ็ด ปี ขับ Lamborghini ชนผู้หญิงเสียชีวิตทันทีครับผม เหตุการณ์นี้เป็นข่าวใหญ่โตมากๆ โด่งดังมากๆ ในสหรัฐอเมริกานะครับผม เกิดขึ้นเมื่อหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปีนะฮะ เอา Lamborghini Urus นะครับที่มีมูลค่าสูงถึง สองแสนห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ แปดจุดสาม ล้านบาท ไม่รวมภาษีนำเข้าไทย ถ้ารวมภาษีนำเข้าไทยก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาทนั่นเอง คันนี้นะครับพ่อของเขาซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดครบรอบอายุ สิบเจ็ด ปีเลย แต่ที่สำคัญนะครับหนุ่มน้อยคนนี้นะฮะก็เอารถคันนี้มาซัดแข่งกับเพื่อนนะครับบนถนนหลวงโดยใช้ความเร็วมากมากๆเลยนะครับแล้วขับชนผู้หญิงเสียชีวิตในทันทีในบริเวณถนนโอลิมปิกบูลิวาร์ดนะครับแล้วก็ Overland Avenue ในเมืองเวสต์ลอสแองเจลิสนั่นเองครับผมส่งผลให้คุณโมนิกมิลนอสนะครับวัย สามสิบสอง ปีเสียชีวิตทันที ซึ่งทางแม่ของเด็กวัยรุ่น สิบเจ็ด คนนี้นะฮะ จริงๆอ่ะในวันที่คุณพ่อเขาซื้อรถให้นะครับ เป็น Lamborghini Urus เนี่ย ก็ได้ต่อต้านไม่ให้พ่อของเด็กซื้อหรอก เพราะว่าเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ ซึ่งเหตุการณ์ก็ได้เกิดขึ้นจริงๆตามคาดนะครับผม โดยเหตุการณ์น่ากลัวมากๆ เพราะว่า Lamborghini ของหนุ่มคนนี้นะฮะ หนุ่มวัย สิบเจ็ด ปีเนี่ยซิ่งมาชนรถของผู้เสียชีวิตเนี่ย คุณโมนิกเนี่ย จนรถผู้เสียชีวิตเนี่ยเกือบจะขาดเป็นสองท่อนเลยนะครับผม ตัวคุณโมนิกเองเนี่ยตอนถูกรถชนเนี่ยทางกู้ภัยก็ได้รีบเข้ามากู้ภัยมาช่วยชีวิตโดยด่วนเลยนะครับถึงขั้นต้องใช้เครื่องตัดเหล็กเลยนะฮะตัดตัวรถเพื่อช่วยชีวิตคุณโมนิกออกมาจากซากรถที่ชนยับแบบไม่เหลือซากเลยนะฮะช่างเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆนะครับเพราะตัวคุณโมนิกเองเนี่ยมีความฝันที่จะเรียนต่อทางด้านกฎหมายนะครับผมแต่แล้วฝันก็ต้องสลายนะครับเพราะการขับรถคึกคะนองของหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเองนะฮะสำหรับตัวหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปีนะครับเบรนดันคูรีนะครับก็ได้รับบาดเจ็บเพียงแต่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับและได้รับการส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเพื่อทำการรักษานะครับแต่หลังจากหนุ่ม สิบเจ็ด ท่านนี้นะฮะเข้าโรงพยาบาลไปได้หนึ่งสัปดาห์ครับตำรวจก็เข้าจับกุมทันทีนะครับผมก่อนหน้าที่จะมีการเปิดเผยชื่อนะครับทางสื่อและผู้คนก็ สงสัยนะฮะว่าเอ้ยคนนี้ชื่ออะไร แต่ด้วยความที่เขาเป็นเยาวชนเนี่ยก็ทำให้ทางการตำรวจนะฮะไม่สามารถเปิดชื่อของหนุ่มน้อยคนนี้ได้นะครับ เพียงแต่บอกได้ว่าหนุ่มคนนี้อายุ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น แต่ทาง Times นะฮะซึ่งเป็นสื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็ได้ออกมารายงานนะครับบอกว่าตัวเด็กคนนี้เองเป็นลูกของมหาเศรษฐีชื่อดังนะฮะซึ่งชื่อว่าเจมส์คูรีนั่นเอง ซึ่งตัวเจมส์คูรีเองก็ได้ออกมา confirm ทีหลังนะครับว่าอันนี้เป็นความจริงนะครับหลังจากนั้นสื่อก็ไปสืบมาต่อนะครับก็ทราบชื่อว่าหนุ่มน้อยคนนี้อายุ สิบเจ็ด ปีก็คือเบรนดันคูรีนั่นเอง ตัวเจมส์คูรีซึ่งเป็นพ่อของเบรนดันเป็นมหาเศรษฐีที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับแล้วก็มีซุปเปอร์คาร์ในครอบครองหลายคันมากๆเลยนะครับทั้ง Lamborghini Aventador เอส วี เจ Roadster นะครับ Lamborghini Urus ที่เพิ่งซื้อให้ลูกชายสดๆร้อนๆเลยนะครับ Huracan Spider ก็มี McLaren จี ที ก็มีนะครับและที่สำคัญมีคนติดตามใน ไอ จี ของเขามากถึง หนึ่งจุดแปด ล้านคนเลยนะครับ โดยใน ไอ จี ของเจมส์คูรีนะฮะคนพ่อก็มีการโพสต์ในทำนองว่ามีการแข่งขันรถนะฮะ เอส วี เจ กันบนถนน แต่ไม่เกิน speed limit ซึ่งเราไม่รู้นะครับว่าจริงหรือไม่จริงนะฮะ ซึ่งมีโพสต์ทำนองนี้เกิดขึ้นหลายครั้งมากๆใน ไอ จี ของเขานะฮะ ก็มีโพสต์รูปกอดคอกับลูกชายมี เอส วี เจ Roadster และ Urus ใน background นะครับ แล้วก็เขียนว่า Lambo Urus versus เอส วี เจ พ่อ versus ลูกนะครับ ผมต้องชนะแน่นอนแต่ต่อให้ผมแพ้นะครับผมก็ยังมีลูกชายของผมอยู่นั่นเองครับผม ซึ่งหลังจากเกิดเหตุขึ้นทางเจมส์นะฮะก็ได้ลบโพสต์ออกจาก ไอ จี ทันทีเลยนะครับ แต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับ รีบติดต่อไปทาง Instagram แล้วก็ Facebook นะครับ เพื่อขอให้ช่วยเก็บโพสต์ของเจมส์ไว้เป็นหลักฐาน แต่น่าเสียดายว่าโพสต์ส่วนใหญ่ของเจมส์นั้นถูกลบทิ้งไป แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เพราะว่าทาง ไอ จี นี่ก็รับรองว่าต่อให้โพสต์ถูกลบไปนะครับ เขาก็สามารถที่จะกู้ขึ้นมาได้นะครับผมทั้งครอบครัวของคุณโมนิกนะครับผู้เสียชีวิตได้ออกมาเรียกร้อง ขอให้ทางการตำรวจดำเนินคดีกับหนุ่ม สิบเจ็ด ให้ถึงที่สุดนะครับเพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับผู้เสียชีวิตไปนะครับซึ่งทางตัวเศรษฐีนะฮะตัวเจมส์เนี่ยได้ให้ทนายออกมาเจรจากับทางครอบครัวของคุณโมนิกผู้เสียชีวิต เพื่อที่จะจ่ายเงินชดเชยค่าเสียหายให้กับทางครอบครัวนะครับแต่ก็ไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดนะครับว่ามีการจ่ายเงินให้กับทางครอบครัวคุณโมนิกมากน้อยแค่ไหนนะครับแถมยังกล่าวว่าไม่ได้มีการแข่งรถบนถนนแต่อย่างใดนะครับในวันที่เกิดเหตุนะครับผมเหตุการณ์นี้นะฮะทำให้เหล่าผู้คนใน แอล เอ นะครับออกมาประท้วงและเรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้เสียหายมากมายนะครับออกมาปิดถนนเลยนะฮะถึงแม้ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะทำให้เบรนดันหนุ่มวัย สิบเจ็ด เข้าคุกไปนะฮะแต่เข้าไปเพียงแค่ เก้า เดือนเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ถูกปล่อยตัวออกมานะครับสร้างความไม่พอใจต่อทั้งครอบครัวและผู้เสียชีวิตแล้วก็ชาวบ้านมากมายนะครับจนตอนนี้นะฮะเรื่องราวเนี่ยไม่รู้จะจบในทิศทางไหนนะครับคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าอำนาจของเงินนะครับจะชนะความยุติธรรมหรือไม่นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ ห้า อันดับนะครับเศรษฐีที่ขับรถซูเปอร์คาร์นะครับแล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายมากมาย รวมถึงก่อให้เกิดผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นะครับก็จะสังเกตเห็นว่านะฮะการที่มีตัวบทกฎหมายที่ชัดเจนแน่นอนและเด็ดขาดนะครับ จะทำให้สามารถลดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของทุกคนด้วยเช่นกันนะครับ ผมก็อยากจะออกมารณรงค์นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกันขับรถอย่างระมัดระวังนะครับ ปลอดภัยมีสตินะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอยากให้เน้นหยุดให้คนข้ามถนนตรงทางม้าลายทุกคนนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เห็นทางม้าลายเนี่ยก็ขอให้ชะลอไว้ก่อน เพราะว่าแน่นอนว่าเราไม่รู้เลยว่าจะมีคนข้ามถนนไหม บางทีถ้าเรามาด้วยความเร็วเนี่ยเราอาจจะมองไม่ทันนะครับผม โอเคครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ PB Supercar นะครับผม ถ้าต้องการให้ผมรีวิว Supercar นะฮะ หรือจัดอันดับ ห้า อันดับอะไรนะฮะ ก็คอมเมนต์กันข้างล่างตรงนี้ได้เยอะๆเลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ